สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตอันสุดท้ายที่เกี่ยวกับ Monster Book นะครับ เป็นในส่วนของที่เคยพูดไว้คราวที่แล้วก็คือ โบนัส Monster นี่ครับผม Monster Book นี่ครับ คราวที่แล้วเรามีโบนัส ถึงเกี่ยวกับ ชนิดของ Monster นะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นแบบโจมตีทุกประเภทไม่ซ้ำตัวเลยนะครับผมนะฮะ ทุกๆ50ประเภทเนี่ยได้ 2% ละ สูงสุด 20% เห็นไหมครับ อันนี้ไซส์ ทุกๆ50ตัวไม่ซ้ำนะครับสูงสุด 10% เห็นไหมครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนี้100ตัวไม่ซ้ำเลย ได้ครบ100ได้เพิ่มทันที 10% ไม่มีขั้นบันไดนะครับอันนี้ได้เลยครบตัวไหนครบ100ไม่ซ้ำเลยได้เลย 10% นะครับ อันนี้ก็คนเป็นของ ประเภทมั้ง อันนี้ล่าสุดที่เราทำคือชนิด น่าจะเป็นธาตุอันนี้เห็นไหมครับ100ตัวไม่ซ้ำก็ปลดล็อกเลยเห็นไหมครับผม โจมตีไอ้พวกนี้เพิ่ม 10% ทันทีนะครับ เราไปดูสถิติที่ว่าเราเนี่ยทำได้เท่าไหร่แล้วเห็นไหมครับ อันแรกก็ครบ50ก็เลยได้ 2% เห็นไหมครับคราวที่แล้วที่ให้ดูเมื่อกี้ นะฮะอันนี้ยังไม่ถึง50เห็นไหมครับมันก็ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ถึง100มันก็เลยยังไม่ปลดเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ element คือธาตุ เนี่ยไม่ถึง100ตัวก็เลยไม่ปลด คราวนี้ ล่ากันให้สนุกกับแค่โหมดเดียวคือ Monster Book แค่ Monster Book ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นล่า Monster กันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะปลดล็อกโบนัส พวกนี้ ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ เยอะมากเห็นไหมครับ เอาแค่ในเครื่องมือ AI เนี่ยก็มีอะไรให้เล่นเยอะแล้วครับอันเดียวเนี่ยเล่นกันให้ จุใจกันไปเลยนะครับผม นะฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับล่าการ์ดเอา reward จาก monster แต่ตัวอีกเนี่ยแค่ เครื่องมืออันเดียวเนี่ยก็เล่นได้เยอะแล้วครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เยอะแยะเลยครับผมที่ให้เล่นเห็นไหมครับกับแค่ item อันเดียว ทุก monster มีค่าอย่างที่เราเคยบอกเราจะให้ความสำคัญกับการตี monster ทุกตัวครับ ยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับผมครับ